ก็หลังจากรอบที่แล้วนะผมพวกเราก็ได้แตกกระจุยกระเจิงกันไปแล้วรอบหนึ่งรอบนี้เราจะมาแก้มือกันนะผม แก้มืออีกแล้ว ซึ่งเราก็เคยชนะไปแล้วนะผมแต่ว่าชนะแค่รอบเดียวแต่มารอบนี้เราจะชนะหรือเปล่า ซึ่งรอบที่แล้วเราใช้คาถาไฟนะครับ แต่ว่าเราอาจจะไปพลาดตอนที่เพื่อนเราทุกคนแบบหายวับไปกับตา แต่ว่ารอบนี้เราจะไม่ประมาทนะครับผมเราจะแบบว่าเราจะไม่ตายเลยสักรอบนะครับผม เราจะดูว่าเราจะรอดหรือจะร่วง โอเค เราจะใช้เป็นร้อยนัดเหมือนเดิมนะครับผมปืนคู่ใจของเรา Let's go let's go สวัสดีเพื่อน เอากระสุนกงจักรไปกินไหม
ไปตรงนั้น
โอเค คาถาไฟนะครับผม เราจะอยู่มุมเดิมนะครับผมก็คือมุมนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นทั้งสองฝั่งเลย
ขอของหน่อย
อ๋อ
ไปตรงนั้น
ตีนั่งรอเลยครับผม บอลไม่มาสักทีแล้วก็นั่งรอซะเลย ก็ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงรอบนี้
ไปตรงนั้น
ไม่รู้ว่าเพื่อนจะช่วยกันหรือเปล่า หรือว่าจะตายพร้อมกันเหมือนเมื่อกี้นะครับผม ถ้าหากว่าที่จริงหลายๆรอบก็ตายนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าตายไม่พร้อมกันหรือว่าแบบตายทีละคนอย่างนี้ก็จะยังไหวอยู่นะครับผม โอเค รอบนี้ได้อยู่ครับ มาเลย ไอโคมาตัวไหนก็ดาหน้ากันเข้ามา โอ้ฝั่งนู้นเยอะมากครับผม โอเค ตอนนี้เราก็เคลียร์ฝั่งนี้ไปครับผม ยิงหัวเพื่อ ฆ่ามัน โว้โว้ my god I'm so sorry bro โอเคโต ขาไฟ ผมจะใช้เป็น รีเลือดเร็วนะครับผม ยิงเร็วขึ้นนะครับผมเนื่องจากว่าเราจะไปยิงบอส ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า เอ้ยมาเร็วใจเย็น โอเค เดี๋ยวเราเงินเราถึงแล้วนะผมแต่ขอซื้อโดรนก่อนนะผม แต่เลือดเรา ดูเพื่อนเราสิครับผมเลือดแทบไม่ลดเลย สุดยอดครับ โอ้อย่าเพิ่งใจเย็นๆ ขอรีเลือดก่อนนะ โอ้มีการบอกให้ศัตรูรีเลือดเฮ้ยศัตรูรอ คงจะรอแหละ โอเคเพื่อนเรามาช่วยแล้วเอ้าโดนอะไรเนี่ย โอ้ไม่นะ โอเคเราก็ต้องคงต้องยิงเอาแล้วครับผม เอามาช่วยแล้วเพื่อน เรียบร้อย แล้วก็จบไปอีกเฟสแรกนะครับผมก็ชนะไปอย่างที่เราเกือบตุยเหมือนกัน แต่ก็ยังดีครับผม ตรงนี้ผมจะใช้เป็น รีเลือดดีไหมเอาขอรีเลือดแล้วกันนะผม ที่จริงก็จะใช้เป็น โอเคเดี๋ยวเราจะซื้อมาอัปเกรดนะครับผม อัพได้สูงสุดแค่2เองเหรอน่าเสียดายเงินหมดก่อนหรือเปล่า โอเครอบนี้มาแล้วนะครับผมคาถาไฟ อันนี้จะเป็น ลดเวลานะครับผมเนื่องจากว่าเราเอารีเลือดไปแล้ว โอ้ขอโทษ I'm so sorry I'm sorry bro I'm sorry bro โอเคเรียบร้อย ผมมาช่วยแล้วเพื่อน ผมมาช่วยแล้ว เดี๋ยวรอ cooldown ครับผม รอ cooldown นะผม เรารีเลือดไปแล้วนะครับผม ยิงไม่โดนเลย โอ้โหตามเรามา กระถาไฟ ตัวนี้เห็ดยืนมานานแล้วครับผมแต่ต้องกำจัดทิ้งแล้ว เรียบร้อย กำจัดให้ไปแล้วเพื่อน ฝั่งนี้ตอนนั้นเห็ดเยอะมากครับผมอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่นี่นี่เอง มาแล้ววัน กระจัดให้แล้วเพื่อนหมดแล้วฝั่งนี้โอ้ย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  โอ้โห โหดมากครับผมคาถาไฟบอสเพลิงเรียบร้อย เผาให้หมดอย่าให้เหลืออุ้ยบอสมาครับผม โอ้เป็นครูดาวอยู่ จะเกิดตรงไหนเกิดตรงเราหรือเปล่า โอ้โห ก็ถือว่าโอเคครับผม เราจะได้ยิงแบบสบายใจหน่อย โอ้ขอโทษ โอ้ เฮ้ยบอส
ไปตรงนั้น
ตอนนี้เลือดบอสก็ลดไปเยอะแล้วนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราจะรอดหรือเปล่า ตอนนี้บอสหายไปแล้วครับผมเอ้ย ว้าว วิ่งครับผม ผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องวิ่งจังหวะนี้ โอเค บอสตายไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนฝั่งโน้นกันครับผม เพื่อนโดนไล่แบบเยอะมาก เพื่อนเรามาช่วยแล้วจัดการเอง โอเคเดี๋ยวรีกระสุนก่อนนะครับผม แล้วก็มาเล่นฝั่งนี้น่าจะโล่งกว่า โอเคเดี๋ยวเราล่อไปหาเพื่อนนะครับผมจะได้แบบเยอะๆ <laughs> จะลุ่งหรือจะล่วงก็รอบนี้แหละ โอเคอุ้ย เลือดเราหายไปเยอะมากครับผม แต่ก็ยังได้อยู่ครับผม คาถาไฟ โอ้ฝั่งนี้เพื่อนเราก็โดนอยู่ครับผม มาเลย โอ้ เกือบตายครับผม เอารถกูดาวครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปช่วยเพื่อนนะครับผม รีเลือด โอเค เพื่อนลงมาช่วยแล้ว เรียบร้อยครับผมรอบนี้เราก็ชนะไปอย่าง ง่ายดาย เนื่องจากว่าทุกคนช่วยกันแบบสุดยอดมาครับสุดยอดความร่วมมือ โอเค เดี๋ยวเราจะมาซื้อตัวนี้จะเป็นรถกูดาวนะครับผมในการจัดการบอสแล้วก็ ใช่ครับผมซื้อยาไว้ก่อนเลย แล้วก็แผ่นอัปเกรด อัพ3ไปเลย นะใครจะไหวกับเราครับผมอุ้ยเพื่อนทำอะไรอะ ก็นี่เลยเผาไปรอบ ตัวนี้จะเป็นเอา ลดเวลานะครับผม เผาไปอีกรอบ โอ้โห รู้สึกว่า บอลจะเลือดเยอะกันมากเลยนะครับผม เผาไปเลย ใครจะไหวกับเราอู้ โอ้โดนเพื่อนนะครับผม เล็งครับผมคาถาไฟ เอ่อ อุ้ยเราใช้โดนไปแล้วนะผมเดี๋ยวขอซื้อใหม่นะผม โอเคแล้วเกือบไม่รอดนะผมแต่ว่าเรายังมีรีเลือดอยู่นะครับผม ก็เลยยังรอดมาได้ โอเคเพิ่ม damage ขึ้นอีกหน่อยนะครับผม ฟ้าไฟบอลเฮง ไปตอนนี้ก็ยังไหวอยู่นะครับผม มาเลย จะใครก็ดาหน้ากันเข้ามาโอ้ เพิ่ม damage ขึ้นอีกหน่อยครับผม กระถาเพลิง
ขอของหน่อย
ขอของ อีกไม่กี่วิแล้วนะครับผม กระถาเพลิง เพิ่ม damage ขึ้นอีกครับผม เราต้องเพิ่ม damage ขึ้นอีกต้องแรงขึ้นอีก แรงแล้วก็ต้องแรงขึ้นอีก โอ้เบอร์ 4เราเกือบตายแล้วผมเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนนะครับผม อ๋อไม่ต้องช่วยแล้ว จัดการเอง มันไม่ไหวกับพวกเราหรอก เพิ่ม damage ขึ้นอีกรอบครับโอ้โหรอบนี้เป็นใจมากครับผม สถานะอมตะจะหายไปโอเค เอาครับผม เอาให้หมด อย่าให้เหลือรอดแม้แต่ตัวเดียว โอเคเราต้องช่วยเพื่อนแล้วครับผม ตัวนี้จะเป็นยิงเร็วนะผม เอา เนื่องจากว่าลูกดาวเราน่าจะพอระดับหนึ่งแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ต้องจับสองข้างอู้เพื่อนมาดันกระสุนเรียบร้อยครับผม ไม่เป็นไรครับ กระถาเพิ่ง เรียบร้อย แล้วบอสก็เอาเราไม่อยู่ โอเครอบนี้ก็มาเจอกับบอสของแท้นะครับผม ผมเคยแบบว่าถ้าเรายิงบอสโดยที่ โอเค ถ้าเราใช้ skill ไฟทันนะครับบอสก็จะไม่ขยับนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม เราต้องรีเลือดก่อนเลยครับผม เรียบร้อย ไม่มีอะไรจะเท่าเทียมกับพวกเราได้ พวกเราจัดการไปอย่างง่ายดายครับผมดูครับรอบนี้เราจะ ชนะเป็นอันดับที่เท่าไหร่นะครับผมเนื่องจากว่ารอบนี้เราก็ถือว่าโอเคเลย แต่เรายังไม่ หรือว่าเราตุยอู้ไม่นะเราโดนเพื่อนแย่ง damage อันดับหนึ่งไปแล้วครับผม เราได้อันดับที่31นั่นเอง แต่ว่าเราก็มีคนกดไลค์หนึ่งก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับการกดไลค์ ไลค์หนึ่งหัวใจเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับผมรอบนี้ก็เราชนะมาอย่าง สบายใจแบบสุดๆนี่จะว่ารู้สึกว่าตานี้เป็นตาที่เล่นง่ายมากๆครับผมเพื่อนร่วมใจกันดีมาก ถึงอาจจะมีตายไปบ้างก็นิดหน่อย <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับผมก็
Oh man,
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
รับชมนะครับผมก็ขอบคุณครับ
I'm starving.